ทีเนี้ยก็เป็นกรรมการวินัยด้วยเธอตกลงเธอเป็นสสเขตหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆ จริงๆแต่ไม่ได้เป็นกรรมการวินัยแต่เป็น
เออ
กรรมการวินัยเฉพาะหมายถึงเป็นสัดส่วนที่เป็นเฉพาะกรณีที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับเพศ
เฉพาะกรณี หนักใจไหมช่วงเนี้ยกำลัง มีประเด็นเยอะแยะอย่างเงี้ย
ไม่หนักใจแต่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่
อืม
ครับ
เราจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันจริงๆแต่มองว่าคือมองคือ
อืม
ในมุมที่ร้ายมันมีมุมที่ดีอยู่เนาะก็คือทำให้สังคมเรามาตระหนักถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นเพราะปกติเรื่องพวกนี้เราถามว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เราคุยกันข้างนอกคุยกันกับเพื่อนกันอะไรมันคงมองเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยอ่ะจริงๆเลยแบบเอ้ยก็มีอยู่แล้วแต่เคยได้ยินคำว่าก็ปกติปะ
อืม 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 อืมอืม
การที่เราจะ พิมพ์นั่นนี่หานั่นนี่คือแต่มองว่าเรื่องพวกนี้มันในยุคสมัยหนึ่งอ่ะมันเคยเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ครับ
อันนี้คือที่มุมของที่แบบเขาเรียกว่ามุมผู้ชายมองอะเนาะ
อืม อืม
แต่ยุคสมัยนี้ เรา ทุกคนเข้าใจกันเรื่องสิทธิเนื้อตัวร่างกายเข้าใจกันเรื่องทุกอย่างมากขึ้นนะคะเราเริ่มเรียกร้องมากขึ้นเราเรียกร้องมาตรฐานจากนักการเมืองที่มันต้องมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
อืม
อืม
แต่มองว่าอันนี้คือมันอาจจะเกิดปัญหาในได้ทุกๆอาชีพแหละไม่ใช่แค่นักการเมือง
อืม
อาชีพ แต่ว่าสังคมชายแท้สังคม sexual harassment เนี่ยในวงการกฎหมายมีมาก่อน <laughs> เป็นผู้มาก่อนการเสมอใช่ไหมหรือมันตำรวจเราไปสน.
อืมอืม
มันมีทุกวงการอ่ะที่จริงอืม
เราไปสน. เราไป
อืม
อัยการไปศาลการที่จะเข้าใจเรื่องนี้มันยากมันต้องให้เวลาที่คนจะ
อืม
เข้าใจอะเรื่อง sexual harassment มันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนเหมือนแต่ก่อนเราคิดว่าการแตะเนื้อต้องตัวกันเฮ้ยมันก็ปกติป่ะใช่ป่ะเจอกันทักกันเดี๋ยวนี้มันต้อง
อืม อืม
อืม
แบบเฮ้ยเราต้องระวังมากขึ้นว่าคือแต่ก่อนที่เราคิดว่ามันปกติเนี่ย
ครับ
มันอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่พูดก็ได้
อืม
ถูกไหมเหมือนแต่ก่อนแต่เมื่อเคยเป็นคนที่เคยโดนมาจับบ่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคแต่เราก็ไม่กล้าพูดอะ
อืม
อืม
บางทีเราจะบอกยังไงอะ
อืม
เฮ้ยมันอย่ามาไม่ชอบอย่างเงี้ย
เออใช่ป่ะถ้าเป็นผมก็อีนี่เยอะเหรอวะแค่นี้อย่างเงี้ย
มันมุมนึงอะ ใช่คือมันเป็นสิ่งที
เอออันนี้แบบอันนี้สวมวิญญาณนะไม่ใช่ตัวเองนะ
่คำว่าแต่ก่อน
อืมอืม
ครับ
คนยังไม่คิดอะไรเลยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่เขาไม่ได้คิดจริงๆแต่เขาไม่กล้าพูดเหมือนผู้หญิงเราแต่ก่อนการจะออกมาพูดในเรื่องของเราถูกอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องในพรรคเรื่องของทั่วๆไปนะคะว่าเช่นแบบการที่จะออกมาพูดว่าเรา
อืม
ถูกล่วงละเมิดอ่ะ มันต้องใช้พลังมากขนาดไหน
อืม
อืม
เหมือนเวลาจะทำคดีในศาลอย่างเงี้ยถ้าเป็นคดีพวกนี้จะชอบมีคำถามจากอัยการจากศาลว่าอ้าวแล้วมันไม่แจ้งความเล่า
อืม
มันไม่เขาคุณก็ไปแจ้งความสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงคือการที่เราถูกกระทำแล้วเราจะไปแจ้งความในทันทีทันใดมันยากมากนะพี่
อืมอืม
อืม
ก็เราจะรวบรวมความกล้าต่างๆคือปกติโดนอะไรเงี้ยมันก็อายมากพออยู่แล้วอันนี้พูดถึงเคสแบบ ข่มขืนนั่นนี่นะมันการที่ผู้หญิงจะออกมาพูดเรื่องพวกนี้มันใช้พลังมันใช้ความกล้ามันใช้ทุกอย่างไม่ใช่แค่ผู้หญิงได้ผู้ชายก็ได้ที่ถูกล่วงละเมิด
อืม
ครับ
หรือเพศอื่นก็ได้
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่ว่าจะออกมาพูดกันง่ายๆมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจำคิดว่าการที่เราค่อยๆ
อืม
educate สังคมค่อยๆให้สังคมเรียนรู้เรื่องนี้ทำให้ต่อไปเนี่ย นักการเมืองเองก็จะต้องระมัดระวัง
อืม
ตัวมากขึ้นเนาะแต่คิดว่าไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลหรอกทุกพรรคอะ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ต้องระวังตัวมากขึ้นต้อง set standard ที่มันสูงขึ้นเพื่อหนึ่งคือเราเป็นตัวแทนของประชาชนเราเป็นบุคคลที่ประชาชนจับจ้อง
ครับ
มองดู
อืมอืม
เราต้องการให้สังคมเป็นแบบไหนแจมคิดว่าเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
อืมอืมจริง
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการตรวจสอบกันไป
จริงๆเนี่ยกระบวนการก็เดี๋ยวรอน่าจะมีแถลงข่าวตามกำหนดเวลาที่เราแถลง
อืม
อืม
ไปครั้งที่แล้วว่าภายในเดือนตุลา
อืม
ก็คงจะเป็นเดือนตุลาแต่
อืม
อืม
ขั้นตอนต่อไปของพรรคตอนนี้ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นกระบวนการทางวินัยเนาะ
ครับ
อืม
กระบวนการมันมีทั้งกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางวินัยกระบวนการทางวินัยเนี่ยด้วยโทษด้วยอะไรเนี่ยมันก็จะคงไม่ถึงขั้นจะไปสั่งประหารชีวิต
อ่า
<laughs> สั่งจำคุก
อืมอืม
สั่งปรับอะไรได้มันก็คงโทษทางวินัยก็คือการแบบอย่างมากก็การขับออกจากสมาชิกพรรคการตัดสิทธิ์นั่นนี่บางคนถามทำไมแค่ตัดสิทธิ์ทำไมอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วแต่ความรุนแรงของเรื่อง
ใช่คือมันเป็นโทษได้ตามแค่ที่เราทำได้เราไม่สามารถจะไปลงโทษหนักกว่านั้นได้
อืม
ถ้าจะลงโทษหนักนั้นมาเราก็ต้องไปสู่กระบวนการ
ยุติธรรม
ยุติธรรมซึ่งเราต้องบอกว่ากรรมการวินัยเราไม่ได้เป็นศาล
ครับ
เราไม่ได้มีสิทธิ์จะไปตัดสินชีวิตใครขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างทุกกระบวนการมันต้องใช้ความระมัดระวังอะบางทีทุกคนต้องการให้มันรวดเร็วแต่เรามองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเรารวดเร็วแล้วเราพลาดล่ะ
อืม
มันก็คือชีวิตของคนคนหนึ่งอนาคตของคนคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันมีเหตุและผลเราก็ต้องให้เวลาเนาะอย่างคนบอกว่าทำไมเรื่องอื่นถึงไวแต่
อืม
อืม
ว่ามันคนละเรื่องกันนะ
ครับ
เรื่องอื่นถึงไวเรื่องทุจริตทำไมไวมันก็ต้องไวไม่เรื่องทุจริตถูกไหมคะมันเป็นอีกมุมหนึ่งแต่พอเรื่องนี้เรื่องเพศมันเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ทำไมจะต้องรอผู้เสียหายพร้อมทำไมจะต้องรอว่า
อืม
จะแบบให้ข้อมูลเมื่อไหร่อ่ะ
หลักฐานอืม
เราไปบังคับใครไม่ได้นะคะจะบอกว่าเฮ้ยส่งข้อมูลมาเดี๋ยวนี้ โดยใช้สิทธิกรรมการวินัย
อืม
มันก็ไม่ได้ขนาดศาลยังต้องมีหมายเรียกเอกสารต้องมีหมายเรียกบุคคลเลย
อืม
พันทุกอย่างเราก็ต้องรอความพร้อมรอความสะดวกใจของเขาเราไม่สามารถที่จะทำได้
อืม
รวดเร็วตามที่แบบสังคมคาดหวังขนาดนั้นต้องเรียนให้เข้าใจจริงๆว่าเราก็พยายามทำตามกรอบตามสิ่งที่เรามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อันนี้ผมถามแบบชาวเน็ตนะถามแบบกระทู้เรื่องต่อเลยก็เขาบอกว่าก้าวไกลเนี่ยไปเล่นเล่นใหญ่ไงมาตรฐานสูงพอช้าหน่อยเนี่ยก็คือเลยถูกวิจารณ์เยอะ
ก็ต้องดูเป็นเรื่องไหนนะแต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับที่มันชัดเจนจริงๆอ่ะเช่นแบบถ้าเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
อืมอืม อืม อืม
นั่นนี่หรือเรื่องที่มันเป็นอันตรายร้ายแรงถึงขั้นแบบ การทำร้ายร่างกายการฆ่าคนการอะไรที่มันแบบอันตรายอ่ะอันนั้นอ่ะเราก็ต้องเรียกคือเราไม่เคยเรียกร้องว่าจะต้องทำในวันสองวันนะทุกอย่างมันคือการต้องไปตามกระบวนการนั่นแหละอย่างน้อยๆต้องมีการมาเปิดเผยกระบวนการแต่ว่าเข้าใจว่าคนอยากฟังว่ากระบวนการมันเป็นยังไงซึ่งอันนี้เราบอกว่าอ๋อมันอยู่ในระหว่างการ
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
สอบสวนจริงๆ
อืมอืม
เราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันออกมาใน รูปที่มันแบบ
คือมันแบบละเอียดอ่อนใช่ไหมมันสืบเยอะฮะ
ละเอียดอ่อนใช่ มันไม่ได้เลยมันเขาบางอย่างมัน
อืม
มันต้องแฟร์สำหรับทุกฝ่าย
ต้องใช้เวลามันต้อง
เออ
ด้วย
แฟร์
เออจริงแต่ผมเข้าใจนะมันมีบางฝ่ายบอกว่าบางทีตอนที่ส่งแชทกันอันนี้แบบกว้างๆนะเรื่องอื่นนะไม่ใช่เรื่องนี้นะ
อ่า
มันคือ ความอะไรวะ
consent ใช่ไหม
เออมันคือไอชั่วโมงนั้นน่ะบางทีแบบยินยอมมาเนี่ยแต่พอหลังจากหายไปเป็นเดือนเนี่ย
ใช่
อาจจะแบบ
ใช่
อันนี้พูดกรณีตัว
เริ่มแล้ว
ใช่
เองหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มี
<laughs> จริงๆมันเป็น
ก็จะไม่ค่อยให้ความเห็นเรื่องนี้
จริงๆมันเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเจอได้ด้วยซ้
เออใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
ำไม่ต้องแค่ก้าวไกลแต่ว่าทุกคนทุก
ใช่
เออ
อาชีพทุกคนมี
ครับ
อืม
โอกาสที่จะได้เจออะไรแบบนี้
อืมอืม
อืม
และมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้พูดกันจริงๆว่าแบบนี้มันทำไม่ได้
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่ก่อนเรามองว่าการจะส่งเงี้ยก็ส่งแล้วคุณก็ไม่ได้อะไรนี่คุณก็นิ่งคุณก็ตอบรับ
เออบางคนแบบหยอกหยอกไงคือผู้ชายคนหยอกหยอกไง
ใช่
อืม
คุณจะระมัดระวังมากขึ้นแต่มองว่านี่เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันจริงๆ
อืม
คิดว่าเรื่องนี้จะเป็น warning สำหรับสสไหมสสน่าจะระมัดระวังตัวมากขึ้นในการที่จะวางตัวต่าง
อืม อืม
แต่ว่าก็ส่วนหนึ่งด้วยนะเพราะว่าสสมันอาจจะต้องเรียกถูกเรียกร้องจากสังคมมากกว่า
ๆใช่ไหม
จริง
นิดนึงแต่มันก็ทำให้ทุกๆอาชีพด้วยแหละแต่ว่าตอนนี้ทุกๆอาชีพทุกๆคนผู้ชายทุกคนอาจจะเริ่มกังวล
อืม คือสังคมก็จะอยู่ยากเอาจริงๆสำหรับผู้ชายอาจจะแบบว่าอยู่ยากมากขึ้นนะเพราะมาตรฐานมันสูงมาตรฐานต่างๆมันสูงขึ้นเนาะ
ใช่ เริ่มแบบเริ่มจีบไม่เป็นแล้วแบบ อืม อืมอืม
แต่ว่ามันก็เป็นไปตามพลวัตของสังคมอ่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เออ
อืมอืมอืมจริงจริงจริง
ค่ะพี่ปาแต่มองว่ามันเป็น
แล้วก็บางเรื่องอ่ะจริงๆบางเรื่องอ่ะมันก็อาจจะ
มันถึงได้ต้องพูดถึง
over PC หรือมันมีความมากไป
อืมอืมอืม
มันเป็นกระบวนการถกเถียงด้วยคือมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าควรจะ 1 2 3 4มันไม่สำเร็จมันแล้วแต่กรณีมันต้องถกเถียงว่าอะไรคือจุดสมดุลไม่ปวดหัวมากกับเรื่องนี้แต่ว่าก็
อืมอืม ใช่ใช่ อืมอืม
ใช
ดีเป็นนิมิตหมาย่ที่ดี
ใช่เราคุยกันเองเรายังเถียงกันเลยถูกไหม
ก็ เราก็
จริงจริง
ยัง
ยังเถียงกันอยู่
คุยกันยังเถียงกันบางทีคุยกันประเด็นเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเรายังมองความคิดเห็น
เออ
อืม
ไม่เหมือนกันเลย
อืมอืม
เออ
consent แค่ไหนแค่ไหน
เรื่องเออ
ครับจริง
แต่ก็ใช้เวลาออนที่จะแบบได้รับเรื่องมาเนี่ยก็ไปโทรปรึกษาหลายๆคนที่เขาทำเรื่องนี้เนาะเขาก็บอกconsent
อืม
มันมีหลายแบบ
ครับ
มันมี consent ช่วงแรก
อ่า
สักพักหนึ่ง ไม่แล้วก็มีซึ่งถามว่ามันก็
อืมอืมเออใช่ เนี่ยมันยากไง
ถึงบอกว่าทำไมมันถึงต้องใช้เวลาทำไมเราถึงต้องใช้เวลาเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยกระดาษแผ่นเดียว
เออกดดันนะ อืมอืมอืม
หรือกระดาษ3แผ่น4แผ่นนะมันต้องประกอบอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืม อืมอืม
เรา
อืม
อย่างที่บอกมันควรจะต้องแฟร์กับทุกฝ่ายด้วยค่ะทั้งฝ่ายแบบทุกๆคนที่เขามาที่เราแล้วเขาก็คาดหวังให้เรา
อืมอืม อืม
แฟร์กับเขา
อืม
ถ้าเราแบบ
อืม
รวดเร็วแต่มันไม่แฟร์มันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ
ครับ อืมอืมจริงจริง
อืม แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยากนะเพราะว่าไม่ว่าผลจะออกมายังไงอ่ะมันถูกวิจารณ์ได้จากทางหลายแบบหลายอะไรมันจะเจอแรงเสียดทานเยอะ
เข้าใจเข้าใจค่ะมันคือสิ่งที่แบบ เราจะซ้ายจะขวายังไงมันก็มีโอกาสอยู่แล้ว
ก็จะ ก็ไม่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่จะถกเถียงกันในสังคม
ก็ทำใจ
อืม
ดีแต่ว่าต่อไปมันดีค่ะมันก็ได้เซตมาตรฐานขึ้นมาค่ะว่าต่อไปคือคุณก็ทุกๆคนน่ะทุกๆพรรคทุกๆคนก็ต้องระวังระมัดระวังมากขึ้นแต่เองก็โดนอยู่ในสภาแรกๆก็โดนสส
ดี อืม ครับ
หลายเราสพรรคอื่นนะไม่ใช่ก้าวไกลแบบที่แบบแซว
ครับ
เหมือนตอนที่แจมอภิปรายเรื่องอะไรนะ ตำรวจอะ
อืม
ที่บอกว่าเป็นอดีตภรรยา
อืม
อืม
ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยพอแจมพูดจะมาชอบพูดว่าทนายแจม
อดีตที่
ครับ
แม่ลูกสอง
อืม
อดีตไอ้แล้วก็อดีตพูดอีกละ ทนายแจมแม่ลูกสองและภรรยาตำรวจที่ถูกทำลงวินัย
ครับ
จะอธิบายจะแบบแนะนำตัวเองประมาณนี้ยาวๆ
อืม
ก็จะโดนแบบแซวมาว่า
อืม
จะต้องไปบอกเขาทำไมว่ามีลูกแล้วหมดราคาหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
เออจริงว่า
อ๋อ
ไปบอกทำไมว่ามีผัวลูกบอกเขาก็
เขาก็มีแซว
เหรอ
เนี่ยราคาตกเลยนะเนี่ยเอาแรก
เออเออเออ
เหรอ
ราคาตก
เออ
วิธีมองแบบเก่าอะเนาะเออ
อันนี้คือคนแก่จากพรรคอื่น
คนแก่
เออเออ
อ่าแบบ feel แบบคนแก่หยอก
หนูอย่าไปพลังไปอธิบายไม่ต้องไปบอกเขาลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแจมรู้สึกแล้วแจมรู้สึกยังไงโกรธไหมหรือว่าไม่โกรธหรือขำหรืออะไรไงคือ
อืม อืม
คือจริงๆเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที
เราควรจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เออ่
มันเป็นความมันสิ่งที่เขาก็ไม่ควรจะพูดแต่เนาะแต่ทีเนี้ยเดมก็มองเขาเป็น
อืม
ผู้สูงอายุคนหนึ่ง
เออเออเออ
ที่เขาอาจจะเดินนั้นไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs>
เออเออเออ
ก็ยิ้มยิ้มไปแล้วก็เราก็บอกว่าก็หนูก็มีลูกจริงๆก็มีสามีจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยแต่เราพูดโยงเพื่อจะพูดโยงในเรื่องที่เราจะอธิบายเช่นวันนั้นพูดเรื่องตำรวจก็จะบอกว่าเราเป็นภรรยาตำรวจ
อืม อืม ครับ อืม อืม
ถ้าจะพูดเรื่องเด็กก็บอกว่าเราเป็นแม่
อืม
ถ้าพูดเรื่องกฎหมายแล้วเราเป็นทนายความ
อืม
อืมอืมอืมโอเค
เพื่อเราจะโยงมาว่าเนี่ยเราเป็นนี่เราจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องนี้มันเป็นแต่ว่ามันเป็นวิธีในการพูดแต่อย่างไรก็ตามการที่จะมีลูกการที่จะมีสามีเราจะบอกมันก็ไม่ควรจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้อง
อืม
โดนแซวหรือว่าผู้หญิงมีลูกผู้หญิงมีสามีต้องไม่ราคาตก
อ่าอ่า ครับ
อืม
มันไม่ควรจะต้องตีราคาคนจากการที่เรามีลูกหรือว่ามีสามีอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถกเถียงกันต่อแหละ
เออ
เราก็ต้องให้ค่อยๆเขาเรียนรู้กันไป
<laughs> อันนี้ feel แบบคนแก่แบบอีหนูคนนี้คนสวยอย่างเงี้ยนะ
เออ
เออแก่แก่หยอกเลย
สวยนี่ ใช่ใช่
พวกนี้อายุ70
แต่จริงๆก็แบบมันก็ถึงบอกว่ามันเป็นในช่วงที่ยุคนึงอ่ะมันเค
ครับ
ยแบบ
เป็นปกติอ่ะ
ทำเป็นปกติอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันพอมันผ่านมายุคนึงอ่ะมันไม่ปกติเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงก่อน
อ่า อืม
อันดับแรกเราต้องยอมรับว่ามันเสียของมันสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะไปหยุดอยู่ในอดีตได้ตลอดเวลาเราต้องรู้ว่าสังคมนั้นมันเปลี่ยนไปเราจะเปลี่ยนแปลงมันยังไง
อืม อืม
มากกว่าเราจะพยายามทำความเข้าใจมันหรือว่าเราจะฝืน
อืม
ที่จะเป็นแบบเดิมค่ะ
อืม
อืมอืมอืมเกรงเหมือนกันนะทำผู้ชายเกรงเหมือนกัน
ใช่ทุกวันนี้เขาก็แบบเจอแจมมาก็แบบ
เออ
พี่แจมแบบอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่จริงๆเราแค่กำลังจะสร้างสังคมที่มันดีขึ้นร่วมกัน
อืมอืมอืม
อืม
คุณจะมีลูกสาวไหมในอนาคตถ้าเรามีหลานสาวเราก็
อืมอืม อืม
ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้องอยู่ที่มันปลอดภัย
อืมอืม
ทั้งเรื่อง ร่างกายแล้วก็จิตใจของเขาด้วย
อย่างผู้ชายในพรรคของก้าวไกลนี่เขาก็กดดันเหมือนกันแต่เขาก็ปรับตัวเหมือนกันนะ <laughs> กดดันแหละดูทรง
แต่ว่าด้วยความที่หนึ่งคือสสก้าวไกลเราเป็นหนุ่มๆกันเยอะเนาะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะยังแบบเป็นโสดอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้แต่งงานนะเนาะคนแต่งงานก็จะมีน้อยสัดส่วนน้อยกว่ามันอาจจะต่างกับพรรคอื่นที่เขาอาจจะแบบโอ้มีลูกมีเต้าเป็นหนุ่มลูกเรียนจบจนลูก
อืมอืม
เออเพราะว่านี่สสคนรุ่นใหม่อะ
ไปทำงานในสภา จนในสภานี่นั่งกันเป็นพ่อลูกพ่อลูกพ่อลูกไม่บอกว่าพรรคไหนนะคะก็เป็นประมาณ <laughs> ไม่ใช่คือถึงบอกไงว่ามันอาจจะแบบจะมองว่ามันคงเป็นประมาณนั้นอ่ะคือผมก็การมันอาจจะเป็นแบบหนุ่มๆวัยเขาเรียกว่าวัยกลัดมันใช่ไหม
อ่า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  อ่ามีติด แขวงไง อืม ครับอืมอืม
กำลังสนุกสนานกำลังแบบนั่นอยู่มุมนึงก็อย่างที่บอกว่าต้องค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ เรา สมัยก่อนสภามันอาจจะเป็น มุมที่คนไม่ได้มาติดตามกันมากขนาดนี้ด้วย
อืมอืม
อืม
พอยุคนึงที่สภามันมาอยู่ในสปอตไลท์มากขึ้นเราคิดว่าการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีมันก็สำคัญเหมือนกัน
อืม